ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ วันนี้มาชวนคุณคุยเรื่องโมเดลธุรกิจ Subscription หรือสมัครสมาชิกรายเดือนนะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้กำลังมาแรงทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราเห็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์เป็นไงฮะ แพง โอ้โห เอื้อมถึงยาก พอมาทำโมเดล Subscription นะครับ ก็ทำให้หลายคนสบายใจขึ้น เราเองก็สบายกระเป๋าไปเยอะ ส่วนเรื่องคลังหนังคลังเพลง โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ทำ Subscription Model อย่าง enjoy มาก ๆ ฉะนั้นวันนี้ฮะ มีผู้ผลิตสินค้านะที่เป็นไฮเทคด้วยนะ เริ่มทำโมเดล Subscription แล้ว โดยเฉพาะสินค้าที่มีบริการหลังการขายแบบนี้ และวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Coway นะครับ ผู้ให้บริการเครื่องกรองน้ำแบบ Subscription รายแรกและรายเดียวในไทยณขณะนี้เลยแม่พูดถึงแบรนด์ Coway หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับ แต่ถ้าจะบอกข้อมูลว่านี่คือแบรนด์อันดับหนึ่งของเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศแบบ Subscription ในเกาหลีนี่มีผู้ใช้งานทั่วโลกนะครับกว่า 8 ล้านคนแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกัน เพราะเหตุใดชาวเกาหลีเขาถึงไม่ซื้อเครื่อง แต่เขามาทำ Subscription กัน วันนี้กองบรรณาธิการแบไต๋สรุปเหตุผลสำคัญไว้ 3 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่ 1 การทำ Subscribe ไม่ต้องห่วงเลยกับเรื่องความสะอาด ถ้าเป็นการซื้อเครื่องขาดเนี่ยคุณก็ต้องทำความสะอาดเองใช่ไหมครับ ตั้งแต่เปิดเช็คเครื่องหรือนัดช่างมาบริการคุณ แต่การทำ Subscribe ก็คือการได้เครื่องมาพร้อมกับบริการหลังการขายเลยนะครับ ซึ่ง Coway เขาก็ให้บริการตรงนี้ ฉะนั้นทุกๆ 2 เดือน เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญที่เขาเรียกว่าน้องโคดี้มาพร้อมกับ care kit มีน้ำยาทำความสะอาดสูตรพิเศษมาจัดการให้หมดนะครับ clean เครื่องทำความสะอาดเครื่องโดยที่คุณไม่ต้องลำบากนัดหมายเอง เขาจะจัดคิวมาให้คุณโดยอัตโนมัติเลยครับ ข้อ 2 การทำ Subscribe ไม่ต้องปวดหัวเรื่องเปลี่ยนไส้กรอง โอ้โห สุดยอด เป็นไม้เบื่อไม้เมาของใครหลายคนที่เป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำนะครับ ก็คือคุณต้องมารับผิดชอบไส้กรองนี้เอง ก็ต้องยอมรับแหละว่าทุกๆไส้กรองบนทุกอุปกรณ์ของโลกนี้ก็มีอายุการใช้งานทั้งสิ้นนะครับ แม้ว่ามันจะเตือนตี๊ดๆอยู่ด้านหน้าจอ แต่หลายคนไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แต่อยากจะบอกว่าเมื่อสิ้นอายุการใช้งานนะครับ ประสิทธิภาพลดลง รสสัมผัสของน้ำก็เปลี่ยน แถมที่สำคัญกว่านั้นคืออาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ ฉะนั้นทุกๆ 4 เดือน Coway จะส่งน้องโคดี้คนเดิมมาเปลี่ยนไส้กรองให้ครับ แล้วก็คุณเองก็ไม่ต้องไปซื้อนะ เขาเอามาเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติทุกๆ ตาราง 4 เดือนของเขานะครับ ไม่ว่าจะใช้มากใช้น้อยเขาไม่สนน่ะเขาเปลี่ยนใหม่ให้คุณตลอด แล้วก็เรื่องนี้ผมว่าดีตรงที่ไม่ต้องโทรนัดเขา เขาโทรมาหาเราก่อนเพื่อจะเข้ามาปฏิบัติการตรงนี้ให้นะครับ เพราะว่านี่คือการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่เลย ข้อ 3 นะครับ การจ่าย Subscribe เท่าไหร่เท่านั้นไม่มีการบวกเพิ่ม โอ้โห สุดยอด ผู้ชมครับต้องยอมรับวิธีคิดนี้นะว่าการจ่ายเนี่ยเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบอายุสัญญาเนี่ยเริ่มต้นตอนนี้ 590 บาทต่อเดือน สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้การเปลี่ยนได้การดูแล ได้การทำให้เครื่องเนี่ยใหม่สดเสมอเนี่ยอยู่ตลอดอายุสัญญานะครับ แม้ว่าจะมีการใช้งานหนักมากๆ และทำให้ไส้กรองเนี่ยตันเร็วกว่ากำหนด เขาก็มาเปลี่ยนครับ โอ้ จุดนี้ดีมากเลยนะครับ ทางทีมงานเราเนี่ยได้แชทคุยกับทีมงาน Coway ว่าอ่ะเพราะอะไรทำไมถึงไม่บวกเพิ่มทั้งที่ใช้เกินหรือใช้หนักเกินกว่ากำหนดไว้ เขาบอกว่าสิ่งนี้เพราะเราไม่ได้ขายเครื่องกรองน้ำแต่เราขายน้ำสะอาดให้กับผู้คน โอ้โห ฟังแล้ว หล่อมากๆ ฉะนั้นมุมมองนี้นะครับ เมื่อเกิดขึ้นเนี่ย Subscription ก็จะช่วยใช่ไหมทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายขึ้น ราคาก็เรียกว่าต่อเนื่องราคาเดิมจนจบอายุสัญญาคือ 5 ปีนะครับ และเมื่อหมดอายุสัญญาแล้ว คุณไม่ต้องคืนเครื่องนะครับ โอ้โห อันนี้ดีงามมากๆ คุณสามารถจะใช้งานต่อเนื่องได้เลย แต่หากคุณต้องการบริการ คุณก็สามารถต่ออายุ Membership ในการ Subscription นี้ได้ หรือแม้แต่ว่า 5 ปีข้างหน้า เฮ้ย มีเครื่องใหม่ออกมาอีกตั้งเยอะแยะมากมาย คุณได้เครื่องใหม่ได้โดยที่คุณเปิดสัญญาใหม่แล้วได้ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องกรองน้ำแบบ Subscription เนี่ยใช่เครื่องเก่าหรือเปล่า เครื่องตกรุ่นไหม หรือแม้กระทั่งเครื่องมือ 2 หรือไม่ ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเห็นด้านข้างผมนี้นะฮะ นี่คือ Coway G1 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวกันไป นี่แหละฮะ ถ้าคุณเลือกแผน Subscription เป็น Coway G1 นี้ คุณก็จะได้เครื่องใหม่แกะกล่องส่งถึงบ้านเลย และไม่ได้แค่ส่งนะครับ เขาให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญไปติดตั้งให้ถึงที่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม โอ้ น่าสนใจมาก วันนี้อยากจะรีวิว Coway G1 นี้ด้วย เพราะว่าดูจากภาพอันนี้ถือว่าฉีกกฎการดีไซน์เครื่องกรองน้ำแบบทั่วไปไปเลยนะครับ ที่เดิมเราเคยเห็นไส้กรอง 3 ชิ้น 5 ชิ้น วางไว้ใต้ซิงค์ใช่ไหมครับ ไม่มี มีเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ดูดีไซน์เนี่ย sleek มาก ดูแล้วเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง จะตั้งที่บ้านที่สำนักงานผมว่าดูดี แล้วก็ที่สำคัญขนาดนะครับ หน้ากว้างวัดได้ 18 เซน ความลึกของตัวเครื่องนี่ 44 เซน ส่วนความสูง 42.2 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ ซึ่งดีไซน์ลักษณะนี้ประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลย คุณลองจินตนาการได้เลยนะครับ ว่าถ้าเครื่องนี้ไปตั้งบนบาร์บนเคาน์เตอร์ ในครัวหรือที่บ้านคุณเนี่ย คุณจะตั้งมุมไหนสวยแน่นอนครับ เรามากดปุ่มเล่นกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ดูจากฟังก์ชันแล้วก็หลากหลาย แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่มากเกินกว่าเครื่องกรองน้ำทั่วไปที่เคยเห็นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยโดยอุณหภูมิก่อน มีการทำทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ 2 ระดับนะ 5 ระดับอุณหภูมิเลย ฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิห้องอันนี้ทั่วไป อุณหภูมิเย็นก็กดน้ำเย็นออกมาทันใจ ส่วนร้อนฮะก็คือร้อนเพื่อกาแฟ ร้อนเพื่อชา แล้วก็ร้อนเพื่อ baby milk นมเด็กใช่ไหมก็คือสามารถจะชงนมให้กับทารกได้นะครับ ก็ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม ตรงนี้ผมได้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมชอบก็คือน้ำร้อนสลับชงนมเด็ก เพราะว่าองศาน้ำเนี่ยพอดี ไม่ลวกปากลูกแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องรอเวลาต้มน้ำด้วยนะครับ เพราะเมื่อกดปุ่มปุ๊บ น้ำร้อนก็จะออกมาใน 3 วินาทีเลย แถมยังมีระบบป้องกันน้ำร้อนลวก ถ้าจะใช้น้ำร้อนก็ต้องกดปุ่มค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองวิธีคิดของเกาหลีที่ออกแบบมาดีครับ ส่วนอีก 2 ระดับก็คือน้ำอุณหภูมิห้องและก็น้ำเย็น กดปุ๊บน้ำเย็นก็ออกมาเหมือนกับน้ำร้อนนั่นแหละครับ น้ำออกมาเร็วขนาดนี้แถมแรงด้วย เพราะว่าเขาแยกท่อน้ำไว้ ร้อนคือร้อน เย็นคือเย็น น้ำอุณหภูมิห้องก็คือน้ำอุณหภูมิห้องไม่มาปะปนกันครับ ส่วนทางขวาก็คือปุ่มเลือกปริมาณน้ำคุณเลือกได้ 3 ระดับด้วยกัน เราทดลองกดให้ดูเลยครับ เราเอาภาชนะตามบรรจุเลย กระบอกก็มีตั้งแต่ 500 มิลลิลิตร 1 ลิตร แล้วก็แก้ว 250 มิลลิลิตรนะครับ พอคุณเลือกเสร็จสับปั๊บ คุณก็กดด้วยปุ่มหยดน้ำด้านบนนี้แน่เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยออกมาเท่าไหร่ มีตัวเลขกำกับอยู่ด้วย สะดวกมากๆนะครับ แถมน้ำก็ไหลมาแรง เติมได้เร็ว และออกมาพอดีไม่มีล้นเลย เหตุผลที่ Coway G1 เป็นเครื่องกรองน้ำประสิทธิภาพสูงในขนาดที่เล็กลงแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขามี Nano System นะเขาเลือกใช้ Nano Tap Filter ฮะ เป็นไส้กรองแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง แล้วก็ขนาดเหลือเท่านี้ ก็เป็นสิทธิบัตรเฉพาะที่ Coway คิดค้นขึ้นมาได้ครับ ซึ่งไส้กรองภายในนี้ผลิตจากวัสดุชื่อว่า Nano Alumina Fiber ครับ พร้อมกันขึ้นรูปด้วยกรรมวิธี Electro Spun Coating ทำให้เส้นใยมีความละเอียดสูง แล้วก็มีพื้นผิวที่กว้างขึ้น ซึ่งจะช่วยดักจับสิ่งสกปรก หรือสิ่งอันตรายที่ปนเปื้อนมากับน้ำประปาได้ดีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ electromagnetic หรือการใส่ประจุแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการดักจับให้สูงขึ้น ช่วยยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้มากถึง 99.99% อีกเรื่องที่ต้องบอกคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยเขาจะมีถังพักน้ำอยู่ภายในนะครับ ก็คือการกรองน้ำเสร็จเนี่ยก็จะมีถังเนี่ยรอที่เราจะกดแล้วก็ค่อยเอาน้ำนั้นออกมาใช้ก็จะไวใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันช้าบ้างในเวลาที่น้ำจากถังพักน้ำนั้นหมด เครื่องก็จะคลืดคลาดอืดอาดกันแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะดึงเอาน้ำใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในถังพักน้ำนี้ แต่ Coway G1 เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีถังพักน้ำครับ เอ้า และน้ำอยู่ยังไงน่ะ จากท่อก็ต่อตรงผ่านไส้กรองแล้วก็ตรงถึงปุ่มกดได้เลยนะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยแยกท่อไว้โดยอิสระอยู่แล้ว นี่แหละครับกลายเป็นข้อดีทำให้สามารถกดน้ำต่อเนื่องได้โดยที่อุณหภูมิเท่ากันตลอดทุกครั้งครับ ทีนี้มาถึงจุดสังเกตที่กองบรรณาธิการแบไตจะให้คุณผู้ชมไว้เสมอเลยสำหรับ Coway G1 นะครับจุดที่เรามองว่า น่าจะต้องพิจารณากันก็คือเรื่องของการติดตั้งไว้ใกล้กับปลั๊กไฟแล้วก็จุดจ่ายน้ำนะครับแน่นอนเครื่องกรองน้ำก็ต้องใช้ทั้งน้ำทั้งไฟฉะนั้นเรื่องปลั๊กนี่เขาให้สายมานะความยาวประมาณเมตรครึ่งอันนี้คุณน่าจะหาปลั๊กได้แต่จุดจ่ายน้ำอย่าไกลมากนะครับเพราะว่าสายที่ให้มาเนี่ยความยาว5เมตรโอ้โหเอาจริงก็ยาวมากเหมือนกันนะไปถึงนู้นเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องหาจุดจ่ายน้ำที่อำนวยความสะดวกกับการเป็นเครื่องกรองน้ำภายในบ้านได้ด้วยนะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคา Coway วางราคาของ Coway G1 รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับไว้ที่ 990 บาทแต่ 1,000 มีทอนโอ้โหทำไมถูกจัง อย่าลืมครับนี่คือ Subscription Model นะครับเป็นรูปแบบในการให้บริการน้ำสะอาดแทนการขายเครื่องกรองน้ำแบบเดิมโอ้โห ราคานี้จะอยู่ภายใต้สัญญา 5 ปีนะครับเราจ่าย 990 990 ทุกเดือนไปจนหมดอายุสัญญาแต่อย่าลืมว่าทุกๆ 2 เดือนเขามาทำความสะอาดให้ทุกๆ 4 เดือนเขามาเปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่ก็เสมือนมีเครื่องใหม่ใช้ได้ตลอดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการฉลาดเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าโมเดลนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเมื่อครบ 5 ปีของอายุสัญญาแล้วคุณไม่ต้องส่งคืนเครื่องคุณยังคงใช้เครื่องนี้ได้ต่อไปนะครับแถมที่สำคัญเรื่องของการใช้น้ำในทุกวันนี้เรา work from home คุณผู้ชมเราอยู่บ้านมากขึ้นจะดีแค่ไหนถ้าเรามีน้ำสะอาดใช้กับทุกเรื่องราวทุกไลฟ์สไตล์ของเรานะครับอย่าคิดว่าเป็นเพียงแค่กดดื่มอย่างเดียวแต่ถ้ามองในมุมว่าประกอบอาหารเอาไปใช้เรื่องของการล้างนะล้างผักเนี่ยเราใช้น้ำสะอาดล้างได้ยังไงก็ดีที่สุดหรือแม้กระทั่งลวกเพราะว่าเรามีน้ำร้อนใช่ไหมครับที่กดออกมาทันทีภายใน3วินาทีเราไม่มั่นใจอะไรในยุคโควิดนี้เราก็ลวกชะล้างได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ สนใจเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศใน Subscription Model แบบใหม่นี้นะครับผมแนะนำโทรเลยโทรมาคุยกับ call center ของ Coway นะครับ1421นะโทรเลยหรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เว็บไซต์ coway.co.th นะครับแบรนด์ Coway จากเกาหลีเขามีความภูมิใจที่ในปี 2018 เนี่ยบันทึกไว้นะครับว่าเขาช่วยผู้คนประหยัดขวดพลาสติกไปได้มากถึง 5,996 ตันนะครับไม่ใช่น้อยๆเรื่องนี้เรามองเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลเราใช้ทรัพยากรของโลกแล้วเราก็ตอบแทนด้วยการใช้เทคโนโลยีดีๆที่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเขย่งซื้อแพงๆแต่สามารถทำในรูปแบบ Subscription Model นี้ได้นะครับยังไงถ้าคุณอยากสัมผัสเครื่องก่อนส่งถึงบ้านแบบที่ผมมาวันนี้นะครับมาได้เลยที่โชว์รูม Coway อาคารโอเชียนทาวเวอร์ 2 สุขุมวิทซอย 19 อโศกนี่เองอยู่ชั้น G เลยนะครับติดถนนมองเห็นง่ายนะครับมาสัมผัสทั้งเครื่องแล้วก็ชิมทั้งน้ำนะครับว่าถูกใจหรือไม่ แนะนำให้มานะครับ